สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับโยมนะครับ icemas ครับวันนี้อยู่เกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาที่มาใหม่ครับเป็นตัวละครใหม่ของ กาชาพันปีรอบนี้เลยนะครับ ก็ รู้สึกว่าพันปีรอบที่แล้วจะเป็นปู่ยามะนะครับ แล้วก็เป็นรองหัวหน้าของหน่วยที่1แล้วก็เป็นคิระนะครับคิระที่โหว่ไปครึ่งตัวแหว่งไปครึ่งนะครับ อะไรประมาณนั้นครับ ก็กาชารอบที่แล้วนะครับ ผมก็ไปเปิดแล้วผมก็ได้ปู่ยามะมานะครับ ก็รอบนี้รู้สึกว่าเป็นพ่อของอิจิโกะแล้วก็แม่ของอิจิโกะแล้วก็พ่อของอิชิดะตอนวัยหนุ่มนะครับ ตอนวัยแรกๆเลย เดี๋ยวรอบนี้รู้สึกว่าจะมีกาชาฟรีไหมนะครับ เดี๋ยวเรา ลองหมุนกาชาฟรีไปก่อนแล้วกัน ซึ่งผมก็ไปฟาร์มเพชรแบบคฤโหดมานะครับ ก็ ฟาร์มแบบได้ประมาณแค่ 3,000 ฟาร์มแบบสุดๆแล้วล่ะ โอเคนะครับ เราไปเริ่มกับกาชาของ สงครามพันปีใน ตู้กาชาที่มีชื่อว่าวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ ไป 21 step เฮ้ย ผม เชื่อผมลืมดูอะว่ามันใช้ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แรกๆมันทองก่อน step หนึ่งนี่ step แรกมันทองได้ไง แต่ step หลังๆนี่มัน อย่าทองก็พอ เดี๋ยวผมขอไปคำนวณก่อนนะครับว่ามันใช้ เพชรประมาณเท่าไหร่ มีตัวสงครามพันปีที่ผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้ยูฮาบัตแล้วก็อิจิโกะนะครับ เป็นอิจิโกะร่างสุดท้ายมั้ง โหใช้ลูกแก้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อกันเลย ลุ้นไปด้วยกันนะ ผมก็ลุ้น เพราะถ้าผมไม่ได้ตัวที่อยากได้ขึ้นมานี่แบบ เฮ้ยผมโคตรอยากร้องไห้อะ อ้าวทองสองรอบแล้วนะ ทองสองรอบแล้วนะ มารอบต่อไป ต้องมาแล้วล่ะ โอ้ผมฟาร์ม3เพชร 3,000 กว่าเพชรขนาดเนี่ย ผมว่าไม่วะ ปฏิเสธ เชี่ย แม่ง3 step แรกไม่ปฏิเสธเลยอ่ะ โห งานหนักแล้วผมอะ step 4อยู่ อันนี้ยังไม่การันตี การันตี step 50 แล้วก็ การันตีทุก5 step ไปแหละ ปฏิเสธเถอะ โอ้อะไรวะ เฮ้ย มันไม่ ทุกทีของผม step ที่4อย่างเงี้ยมันต้อง ปฏิเสธบ้างแหละ อันนี้มันผมไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วมันการันตี
僕たちへ人クインシーやすやすと血を流すべきではない。
จูฮาบัต จูฮาบัตเอ้า เฮ้ย ผมนึกว่าริวเคน
私たちは他のエスパーダと
ยัง คุณว่ามีอีกหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วมั้ง เฮ้ย โทชิโร่อะโทชิโร่ตัวนี้ผมยังไม่มี หมดแล้วมั้งหมด เฮ้ย ได้มา2ตัวเอ้าโทชิโร่ตัวนี้ผมมีแล้วเหรอ ได้มา2ตัวถือว่าคุ้ม คุ้มละ ใช้ได้ใช้ได้ ได้ริวเคนมาก็ แต่ผมอยากได้แม่อิจิโกะมากกว่ารู้สึกว่ามันโหดดี นี่ก็ปฏิเสธหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง ตัวอะไรวะ
安心なさい。
แม่อิจิโกะ
命
แม่อิโจะเอ้า โอ้ ผมก็นึกว่าเป็นผมได้ยินเสียงผู้หญิงไงผมก็นึกว่าเป็นแม่อิจิโกะ โอ้เดาผิดเลยอะ ลืมไปว่าตู้นี้มันมีตัวผู้หญิงตัวอื่นด้วย มาเหลืออีก1,800เฮ้ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจ เปิดแต่ละรอบนี่รู้สึกว่ามันแบบอันนี้มากเลยอะ ไม่ปฏิเสธว่ะ อะไรอะ มา step ที่8ครับ น่าจะได้ประมาณ12 13 step มั้ง เท่าที่ ลองคำนวณดูแล้วนะครับ ผมว่าปฏิเสธนี้อันนี้ก็ไม่ปฏิเสธว่ะ โห รู้สึกกาชารอบนี้เป็นกาชาที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ เกลียดจัง <laughs> ไม่แบบมันออกแค่การันตีอย่างเดียวเลยอะกับ ปฏิเสธแค่1ครั้งเอง โอ้ยไม่ปฏิเสธอะ เอา อ๋อตะกี้ผมตกใจมา สเต็ปการันตีครับ
戦いですよ。負けたら死ぬんす。
ใครวะ
死なないために死ぬほど準備することなんて
ซุน
みんなやってることでしょ。
เคียวราคุปะ เอา
どんな絶
คือจะพูดยังไงดีอะอุราฮาระตัวนี้ผมมีแล้วอะ เฮ้ยมันต้องมีตัวอื่นหลุดมาด้วยดิ อ้าว เชี่ยไม่มีตัวหลุดมาด้วยว่ะ เดี๋ยว ผมขอไปคำนวณเพชรผมแป๊บนะ ถ้าเปิดตรงนี้150มันจะไป ทุก5 step มันจะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ทุก5 step จะตกอยู่ประมาณ700 750 900 900เป็น950ใช่ปะ950 950บวกเป็นเหรอ 1,000 เฮ้ย มีโอกาสอีก5 step ครับ มีโอกาสอีก5 step จูฮาบัสเถอะไม่จูฮาบัสก็อิจิโกะอ่ะขอร้อง ปฏิเสธบ้างก็ดี โห ไม่น่าล่ะทำไมตู้แยกมันถึงออกยากจังมันเป็นแบบนี้แหละเอ้ยมันไม่ปฏิเสธเลยอ่ะ เฮ้ยปฏิเสธให้ผมหน่อยก็ได้ขอร้อง ลุงเหอะ ปฏิเสธปฏิเสธ ไม่วะ โห หลุด โอ้หลุดแบบโอ้ตัวแบบมันไม่ปฏิเสธเลยอ่ะ เฮ้ยแซดนะเนี่ยแซดนะเนี่ย วิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยมีหวังว่ะ มีหวังว่ะ
我が名は
yes yes
お前のすべてを
yes
奪うものだ。
นะแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว เฮ้ย ต้องมีตัวหลุดมาด้วยดิ ต้องมีตัวหลุดมาด้วยดิ ต้องมีดิ ต้องมีดิอีกดิ ไม่วะ โอ้ มันได้จูฮาบัตมามันก็ดีอยู่หรอก อีก2 step สุดท้ายครับอีก2 step ไม่ได้ก็อยากปล่อยโฮมากเลยอะ ผมว่าแม่งทองว่ะ ไม่ปฏิเสธว่ะ โอ้ยน่าเศร้าชิบหายเลยอะผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเกลือ เท่านี้มาก่อนเลย ตอนผมเปิด Burn the Witch ใน ID ตัวเองผมก็ได้เกือบได้ทั้งนีนี่ทั้งโนเอลนะเว้ยแต่แบบ แม่งตู้นี้แบบ โอ้โห ทำให้ผมขอไม่ซ้ำ
命までは奪いはしねえ。
<coughs> ทำไมต้องเอาตัวซ้ำมาด้วยอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีอีกดิ หมดว่ะผมว่าไม่มีว่ะ โอ้โห ได้ริวเคนกับ จูฮาบัตมา ไอ้เหี้ยน่าเศร้าชิบหายเลย โอ้ ได้ริวเคนกับจูฮาบัตมาแล้วก็มี อุลฮาระพันปีแล้วก็มี เนเรียแล้วก็มีโทชิโร่2ตัว โอ้ย โอ้ยอุตส่าห์ฟาร์มตั้ง 3,000 เลยนะเว้ย โอ้ผมเปิดไปล่อไป15 step อะ เชี่ยโอ้โหมัน แบบ คือถ้าเปอร์เซ็นต์ปฏิเสธเยอะมันก็ดีหรอกแต่อันนี้มันแบบ แทบไม่ปฏิเสธเลยอะจริงตัวที่ผมอยากได้นะมันก็มี มีแม่อิจิโกะ ส่วนพ่อของอิชิดะนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีจูฮาบัตแล้วก็อิจิโกะร่าง สุดท้ายนี้นะครับแล้วก็มีแชทร่างนี้นะครับมี3ตัวเอ้ยมี4ตัวเท่านั้นดิเอ้ยมี3ตัวเท่านั้นนะครับที่ผมหมายปองเลยว่าอยากได้นะครับ น่าเศร้าน่าเศร้า โอ้รู้สึกหมดกำลังใจเลยอ่ะอุตส่าห์ไปฟาร์มมาตั้ง 3,000 โอ้ แต่ได้ ริวเคนกับจูฮาบัตมาก็ถือว่า แย่อ่ะมันไม่ได้ถือว่ามันไม่ได้ดีอ่ะมันถือว่าแย่อ่ะ แต่มันก็ต้องเลือกด้วยว่าเราจะเอาไปใช้งานในทางไหนนะ แต่เท่าที่ได้มาก็ถือว่าไม่เลวแต่มันก็ ถือว่าไม่ได้แย่อะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ดีอ่ะเนาะ โอเค นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครเปิดได้ตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะผมรู้สึกว่าผม หมดไป 3,000 เพชรนี่ผมรู้สึกแบบ ผมไม่รู้ดิผมอยากเปิดต่อเหมือนกันนะแต่ถ้าเปิดต่อนี่ผมก็คงแบบ ไปเปิดรอบนอกเอานะครับเพราะอีกประมาณเนาะผมจะเปิดให้ถึงแค่20 step พอนะครับเพราะว่ามัน ผมกลัวมันไม่ออกอ่ะตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็น แม่ของอิจิโกะตัวเดียวเท่านั้นเลยครับคุโรสกิ มาซากินะครับ ก็มีตัวเดียวที่อยากได้นั่นแหละครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดกาชาแล้วได้ตัวอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกนะว่าใครกี่ step ออกนะครับเพราะผมรู้สึกแบบ อยากเอามือทุบฝาผนังมากเลยอ่ะ คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า ใครได้ตัวอะไรกันบ้างใครเสียเพชรไปเท่าไหร่นะครับ โอ้ยผม ไม่มีคำบรรยายวะ โอเคนะครับก่อนเราจะจากกันไปนะครับก็ผมอยากถามคุณผู้ชมสักหน่อยครับพอดีว่าผม คิดว่าผมจะทำเนื้อเรื่องของ Bleach Can Feel Your Own World นะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีนะผมอยากเห็น ผมอยากเห็นความคิดเห็นของคนดูครับว่าผมจะทำดีไหมครับ เพราะว่าในเกม Bleach Brave Souls ครับมันมีเนื้อเรื่องของ Can Feel Your Own World อยู่นะครับ ก็ผมอยากสอบถามนิดนึงครับว่าผมจะทำดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกดโหวตได้ที่ปุ่มตัว I นะครับโอเคนะขอบคุณทุกคนที่รับชมก็ผมไว้เจอกันใหม่ใน คลิปเปิดกาชา อันหน้านะครับอันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมก็ผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับฮู้